โอเคผมลืมอีกเรื่องนึงนะครับนะตอนนี้เนี่ยกระแสดราม่านะครับต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะครับนะผมลืมผมลืมขออภัยผมลืมไปเรื่องนึงนะครับ ยูทูบเบอร์สาวเป็นคนไทยนะครับนะ ถ่ายติดผีผู้หญิงนะครับใส่ชุดสีแดงที่ฮ่องกงนะครับนะหลายคนก็ดราม่ากันใหญ่เลยว่าเฮ้ยมันเป็นคนหรือว่าเป็นผีวะนะครับขนาด ตำรวจอะยังมองว่าเป็นคนเลยนะครับนะถ้าเป็นคนจริงๆเนี่ย ถ้าในคลิปพี่เขาเนี่ย มันต้องมีผู้หญิงใส่เสื้อสีแดงดิเพื่อนเขาอะเออและเขาก็แบบว่าเฮ้ยเธอมาถ่ายรูปกับเราหน่อยอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นแต่เนี่ยเขาถ่ายคนเดียวเนี่ยผมพูดแล้วขนลุกเขาถ่ายคนเดียวเขาไปกับแฟนเขาตอนแรกเขาถ่ายกับแฟนเขาสองคนและเขาก็ยืนถ่ายตรงหน้ากระจกนะครับนะปรากฏว่าติดผีผู้หญิงนะครับนะ ตัวใส่ชุดสีแดงเลยนะครับนะหน้าดำๆหน่อยนะครับนะหลายคนก็วิพากษ์วิจารณ์ว่าเฮ้ย มันใช่คนหรือเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะ แล้ว ก็ยังหาคำตอบไม่ได้นะครับแต่พี่เขาเนี่ยหาคำตอบในทางวิทยาศาสตร์ว่าเออก็อาจจะเป็นผีที่อยู่แถวนั้นเนาะนะครับ ถ่ายตรงร้านน่าจะเป็นร้านขายพวกคอฟฟี่พวกกาแฟน้ำปั่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับที่ฮ่องกงนะตอนนี้ก็เหมือนมีการขอกล้องวงจรปิดว่าใครมาใครมายืนถ่ายกับพี่เขาเปล่านะครับซึ่งตัวพี่เขาก็ยืนยันว่าไม่มีใครเลยนะครับนะแฟนเขาเนี่ยน่าอยู่ห่างออกไปและพี่เขาอยากถ่ายคนเดียวนะครับนะแต่มันติดที่ผีผีผู้หญิงเนี่ยใส่ชุดสีแดงทั้งตัวนะครับเข้ามาติดนะตอนนี้เนี่ยโซเชียลกำลังแบบว่าโอ้โหเดือดเลยนะครับนะ นะครับเดือดเลยว่าเฮ้ยมันคนหรืออะไรเปล่า เท่าที่ผมดูนะนะครับ เท่าที่ผมดูจากรูปเนี่ยนะครับ ผมสรุปให้ฟังนะ อาจจะเป็นคนก็ได้นะครับแต่ไม่รู้ใครไม่ใช่เพื่อนพี่เขาแน่นอนแต่เราไม่รู้ใครไงนะครับนะ <coughs> เราไม่รู้ใคร นะครับนะ เนาะอาจจะเป็นคนก็ได้นะครับแต่พี่เขาบอกว่ายังไงก็ไม่ใช่คนก็คือผี นะครับนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับสิ่งลี้ลับเนี่ยวิญญาณเนี่ย นะครับนะบางทีเราถ่ายรูปอะอย่างพี่เขาว่าถ่ายรูปอะยังติดเลยนะครับบางทีเราถ่ายคลิปวิดีโออะบางคนก็โฟกัสได้ว่าเฮ้ยมันมีอะไรผิดปกติหรือเปล่า นะครับนะก็ ใครจะเชื่อเรื่องผีเรื่องวิญญาณนะครับนะว่ามีจริงหรือไม่มีจริงก็แล้วแต่พวกเขาเนาะ แต่สำหรับผมเนี่ยผมเชื่อนะครับเพราะว่าผมเคยเจอกับตัวมา ตอนนี้เนี่ยผมไม่เจอแล้วนะครับนะ นะครับนะก็ มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะนะครับนะแล้วแต่คนจะเชื่อหรือไม่เชื่อนะครับนะโอเค วันนี้ก็ปิดท้ายนะครับนะ ด้วย บรรยากาศชุมแสงเงียบเหงาก็จะมีรถผ่านนะครับนะ ก็จะมาถ่ายเงี้ยจนกว่าจะไปเรียนที่กรุงเทพนะครับนะ ประมาณวันที่สี่พฤษภาต้องไปตัดชุดตัดสูทที่นู่นที่ปัญญาภิวัฒน์แล้ว เราก็จะเดินทางประมาณวันที่สามแล้วกันอะ ผมลืมทำโหวตเดี๋ยวไปทำนะครับมาว่าระหว่าง สองศูนย์สอง พิษณุโลกกรุงเทพกับรถเร็วหนึ่งหนึ่งสองเด่นชัยกรุงเทพอภิวัฒน์ นั่งจากชุมแสงไปลงรังสิตนะฮะ ท่านผู้ชมเนี่ยอยากจะให้ทำขบวนไหนมากที่สุดนะครับนะ เราจะไปทำเลยนะครับนะถ้าคนเยอะ ย้ำนะครับถ้าที่นั่งมันเต็มในวันนั้นนะครับนะผมไม่สามารถถ่ายได้เลย นะครับผมพูดจริง อาจจะถ่ายแค่ตอนที่อ่ะสมมุติว่า หนึ่งหนึ่งสอง สองกับสองหนึ่งหนึ่งอย่างเงี้ยเป็นต้นนะ อาจจะไม่ได้ถ่ายเหมือนสองหนึ่งสอง สองหนึ่งหนึ่ง หนึ่งศูนย์เก้าที่ถ่ายรีวิวการเดินทางอย่างนั้นนะครับนะอาจจะไม่ได้ถ่ายอย่างนั้นเนาะนะครับนะโอเค หวังว่าท่านผู้ชมคงเข้าใจกันถ้าที่นั่งมันว่างมันโล่งถ่ายแน่นอนไม่ต้องกลัวนะครับถ่ายแน่นอนนะ ขนาดตอนนั่งสองหนึ่งหนึ่งมาลงชุมแสงเมื่อวันที่สิบห้าเมษายนเนี่ยแบตเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ นะท่านผู้ชมเออนะครับโอเคถ้างั้นเนี่ยขอจบคลิปก่อนแบตจะหมดเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะลุย